นามเราขอรักษา ท้องฟ้าเราจะดูแล แผ่นดินของใครต้องแย่เพื่อความสุขชาวประชา วันทองไทย คงไว้สืบมา รักษาให้ลูกหลานเรา เพื่อบ้านเมืองร่มเย็นเหมือนวันเก่า จบศึกก็มีเธอรัก ภารกิจของเราปกป้องแดนไทยภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอความภาคภูมิใจได้ทำเพื่อประเทศไทย ความรักก็ทำเพื่อเธอภารกิจของเราเพื่อประเทศไทยภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอเพื่อความร่มเย็นพวกเราจะอยู่เสมอ ทีมภารกิจรัก รักชาติไทย วันทองไทย คงไว้สืบมา รักษาให้ลูกหลานเรา เพื่อบ้านเมืองร่มเย็นเหมือนวันเก่า จบศึกก็มีเธอรัก ภารกิจของเราปกป้องแดนไทยภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอความภาคภูมิใจได้ทำเพื่อประเทศไทยความรักก็ทำเพื่อเธอภารกิจของเราเพื่อประเทศไทยภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอเพื่อความร่มเย็นพวกเราจะอยู่เสมอ ทีมภารกิจรัก เพื่อประเทศไทยภารกิจหัวใจมีไว้ให้เธอเพื่อความร่มเย็นพวกเราจะอยู่เสมอ ทีมภารกิจรัก รักชาติไทย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างล่ะพี่วี
สรุปแล้วใครร้องเพราะสุดครับแฟนๆเอาโหวตหน่อย เมื่อกี้คุณอ๋อมบอกว่าตัวเขาเองร้องเพราะสุด
พอแล้วมั้งฮะพอแล้วมั้งฮะ
โอเค
พอแล้วฮะพอแล้ว
ครับโอเคครับโอเคครับ
สี่หนุ่มของเรานะคะกับแหมการร้องเพลงซีรีส์ภารกิจรักนะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังนะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ถือว่าเป็นตัวแทนรุ่นใหญ่นะคะ คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์
เท่าๆกันครับ
เท่าๆกันเท่าๆกัน
โอ้
ฝากซีรีส์ภารกิจรักนะคะให้แฟนๆรอติดตามกันหน่อยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ ทุกท่านนะที่มีส่วนทำให้ ภารกิจรักนะครับเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ดีใจมากครับที่ผมและน้องๆทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้รับเกียรตินะครับได้ รับบทที่ ยิ่งใหญ่นะครับนะฮะเป็นทหารและก็ตำรวจนะครับแล้วก็ น้องๆนางเอกที่ได้รับบทที่ ดีมากๆนะครับแล้วก็ ดีใจมากนะครับที่มีโอกาส ได้ ร่วมกับ ซีรีส์ภารกิจรักนะครับนอกเหนือจากความรักประเทศชาตินะครับก็ยังมีเรื่องราวที่ เป็นความรักนะครับที่เรามอบให้กับคนรักอีกนะครับก็คือละครของเราเนี่ย จะเป็นละครแอคชั่นโรแมนติกนะครับไม่ใช่เป็นละครดราม่าหรือว่าแอคชั่นอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีสอดแทรกนะครับเรื่องของความรักนะครับเข้าไปด้วยนะฮะก็มีเรื่องของความน่ารักของครอบครัวด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ น่าติดตามครับแล้วผมทุกคนก็ดีใจนะที่มีโอกาสได้ ร่วมกันเล่นเรื่องนี้เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยครับถ้าไม่มีละครภารกิจรักผมก็จะไม่ค่อยได้เจอน้องพอสจะไม่ค่อยได้เจออ๋อมไม่ค่อยได้เจอน้องมิกก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นอกเหนือจากการทำงานแล้วก็ยังได้เป็นครอบครัวมีผลงานที่ดีออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็พวกเราเองก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับก็ทำให้ ทุกอย่างมันดีขึ้นครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะ วันนี้นะครับนางเอกของผมนะครับแล้วก็พี่ธงนะครับพี่หน่องครับผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้กำกับที่น่ารักทั้งหมดนะฮะทั้ง4ท่านเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปด้วยกันนะพี่นะครับก็ขอบคุณมากครับเราจะทำละครเรื่องนี้ให้ออกมาดีที่สุดนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงนะคะทั้งผู้ใหญ่และก็ทีมงานจากซีรีส์ภารกิจรักด้วยนะคะ
ครับผมติดตามความสนุกสุดยิ่งใหญ่กับละคร 4 เรื่อง 4 สไตล์ในซีรีส์ภารกิจรักนะครับเร็วๆนี้นะครับทางช่อง 7 สีและช่อง 7 SD กด 35 ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะรวมถึงกระทรวงกลาโหมค่ะที่ให้การสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ ผู้สนับสนุนของเราค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทย เครื่องสำอางมิสทีนค่ะ และก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยวันนี้มากันเยอะจริง ๆ นะคะ ที่มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ภารกิจรักนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ
ผมวีรภาพสุภาพไพบูลย์นะครับ วันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ